พ่อไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะไม่ได้แล้ว
ตามไม่ทันแล้วอ่ะ
มัน มันไม่น่าจะเป็นไรอะ
โอ้โหหมึกหมดครับเมื่อกี้พี่เสือไปเอาสีใหม่มาสีส้มเชียว เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะลูก สวัสดีครับ
ตอนนี้เรา เราอยู่ที่ทะเล
ทะเลที่ไหนหัวหิน
มันมีหอย
มันมีหอย
แล้วก็มีม้า
แล้วก็มีม้าเดินผ่านไปแล้วและม้ากำลังจะมาหาพี่เสือ ใช่ไหมใช่ตัวนั้นไหม และตอนนี้พี่เสือเห็นอะไรอยู่
หอย
ตอนนี้พี่เสือเห็นอะไรอยู่
เรือน้ำ
เอาหอยลงน้ำไปแล้ว
พี่เสือขี่ม้าในน้ำ
พี่เสือม้าม้าลงน้ำ
เท่าไหร่ก็ไม่รู้พ่อประมาณสองร้อยไหม
ม้าลงน้ำ โอ้
พี่เสืออยากขี่ป่ะน่ะแต่แม่กลัวพี่
สี่
ตัวมันโตอะลูกไหนพี่เสือไปดูซิพี่เสือพาไปดูอะไรดี
เสือ พี่เสือขี่กับพ่อได้ไหมล่ะให้พ่อนั่งด้วยเท่าไหร่
นี่ไง
ปูเหรอ ไหนดูดิปูมันอยู่ตรงไหนลูกพาไปดูหน่อย
อุ้ยมันวิ่งเข้าไปในรูแล้ว
โอ้ ดูครับ
พ่อดูม้า
จะดูใกล้ไปไหนโอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มันอยู่ในรูเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เลยแล้วก็มีปูอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
มาออกมาแล้ว
ไหน หมามาแล้ว
ต้องถามก่อนว่าราคาเท่าไหร่
โอ้โห
พี่เสืออยากขี่ป่ะล่ะต้องให้พ่อพานั่ง
เป็นไงเป็นไงโอ้ยพี่เสือดูปูตัวใหญ่
ไหน
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยเขาไปรู้แล้ว
เข้าไปในรูแล้ว โอ
โห
้
นี่ไงปุยะ
โหนี่ไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวยักษ์ตัวยักษ์
มาลงทะเลอ่ะ
ไหน หมาเขาเดินลุยน้ำทะเลได้ด้วยนะครับ โอ้ แล้วตอนนี้น้ำลงอยู่เนาะ
พี่เสือวิ่งไปตรง
ไหนดูดิเอาพี่เสือหาย
วิ่งไปตรงนู้นเลย่
นี โอ้โหพี่เสือ
วิ่งเลยเต็มที่เลยลูก
โอ้โห วิ่งได้เลยแต่อย่าวิ่งลงน้ำก็แล้วกันนะ
แต่วิ่งไปตรงนู้นน่ะตรงตรงปากตรงนู้นน่ะได้ไหม
เหมือนเป็นชายหาด เล็กๆนะครับที่พอน้ำลงแล้วเราก็จะเห็นชายหาดนี้นะครับ แล้วก็มีโขดหินใหญ่ไหมพี่เสือ มีศาลเจ้าอยู่ข้างบนด้วยนะครับอ่า เอาพี่เสือมาแล้ว โห ไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วปูมันเยอะไหมลูก ปูมันเยอะมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันลงรูไปหมดแล้ว โหเนี่ยครับ เป็นปูลมนะครับซึ่งมันก็ตัวใหญ่มากเลย นี่ไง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  โอ้โห แล้วก็ ปูมันไวมากนะครับเราไม่สามารถเหยียบปูได้ พี่เสือกำลังจะลงน้ำเหรอ ลงน้ำไหม
มีหอย ก็เรียนแค่นั้นนะ
ไหนหอย ไหนหอย
ได้อะ
มันตายหรือยังอะลูก พ่อน่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะ เฮ้ยน้ำมาน้ำมาถอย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  <laughs>
อันนี้
โอ้โห ไหนไหนตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ใช่หรอ
พี่เสือ jellyfish
ใช่
อย่าไปจับนะ
จับไม่ได้นะมือพองเลยนะเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว
โอ้โห อ่า จับอะไรเหรอ ชอบมากเลยนะครับ ไปดูหอยไปดูหอยไปดูหอย โอ้โห ไหนดูหอยกันนะครับ
นี่ทำไม
ตอนเย็นพอน้ำขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะอยู่ใต้น้ำเลยนะครับ
เปลือกหอย เกาะที่หิน
มีเปลือกหอยเต็มเลยพี่เสือหอยอะไรก็ไม่รู้
แล้วไปอยู่กับพ่อ
เนี่ยหอยอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหพี่เสืออย่าไปจับสิ <laughs> ไหนมาดูซิพี่เสือเยอะไหม เยอะเลยครับเนี่ย มีเปลือกหอยเต็มเลยเกาะอยู่ที่หินนะครับ ตอนนี้พี่เสือก็ ว้าว วิ่งไปอีกแล้ว นะครับก็ให้เด็กๆมาวิ่งเล่นได้นะครับก็มีศาลเจ้าอยู่ข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็น่าจะเป็นทางขึ้นของ ชาวประมงนะครับ อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้
พี่เสือมาที่ไหนนะเนี่ย
ค่ะ
Kids Club ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าของโรงแรมโรงแรมฮิลตันนะครับเดี๋ยวพี่เสือรอสิบโมงเนาะแล้วพี่เสือก็จะเข้าไปทำกิจกรรมกันพร้อมไหมครับพี่เสือ ดูดิดูคนพร้อมพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมพร้อมโอเคงั้นรอแป๊บหนึ่งครับอีกห้านาทีเราก็เข้าได้แล้วโอเคนะครับ เอาพี่เสือพาแม่ชมหน่อยไปทางไหนก่อน อะไรเนี่ยไปไปเดินไปดูสิ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Kids Club นะครับ
วันนี้
ไหนด้านนี้มีอะไรหรอ อ่าปีนเข้าไปสิไหนไปทำให้แม่ดูหน่อยสิ หุยอันนี้มันคืออะไรนะ
ไหน
ปีนหน้าผาเหรอไหนขอดูหน่อยนะสูงไหม
สูงเลย
สูงพี่เสือไม่กลัวไม่กล้าครับพี่เสือกลัวเอาไต่ขึ้นไป
อ้าว
ไต่ขึ้นไปสไลเดอร์ให้แม่ดูหน่อยเร็ว ไต่ขึ้นไปสไลเดอร์ให้แม่ดูหน่อย
อ้าว ตอนที่เราไปเสียงอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพ่อพาไป
เมื่อก่อนยังอยู่อยู่เลย
อืมเมื่อก่อนยังอยู่เลยมาเดี๋ยวพ่อถืออันนี้ให้
แต่ตอนนี้หายไปไหน
ใช่อุ้ย ไต่ขึ้นไปเลย เอาไปครับ
แต่ตอนนี้หายไปไหน
สไลเดอร์ลงไปเลย พร้อมพร้อมพร้อม หนึ่งสองสาม ว้าว
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไง
ขับไม่เปิดเลยเนี่ยว่าเราเข้าไปดูที่พ่อ
เห็นไหมพี่เสือพี่เขาจัดเรียงไว้ให้อย่างดีเลยเห็นไหม อ่า
ใช่
โอ้โหจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ ไหนพี่เสือตรงไหน
ตรงนั้นได้ปะ
นี่นี่เดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้
ไหน
เดินมาอย่างนี้ นี่ครับอ้อมมาอ้อมมา อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา นี่อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
อะไร
อันนี้เอาไว้ปีนป่ายใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นปีนป่ายนะครับอันนี้เป็น โชว์รูมปีนป่ายนี่มันอยู่ด้านนี้นี่ห้องนี้เลย อ่ะเดินเข้าไปในห้อง อยู่ตรงไหนหาสิ ทางนี้หรือเปล่าทางนี้ นี่ไงห้องมืดๆนี่ไงเข้าไปเลย
ไม่ใช่
นี่มานี่พ่อพามาดู แทน
อ๋อนี่ที่แต่โอ๊ตห้องเรืองแสง
โอ้โหห้องนี้เป็นห้องเรืองแสงใช้กับปากกาเรืองแสง
จะใช้
พี่เสือใส่สีขาวมาทำไมมันตัวเรืองแสงอะ
ของแม่ก็เรืองแสง
เฮ้ย <laughs> เอาปากกาเรืองแสงถือไว้ ห้ามสลัดนะลูกเขียนได้อย่างเดียวเอาดึง ดึงเปิดฝาออกโหดึงเปิดไม่ออกอ่ะเอาไปปากกา
พี่อยากจะว่า
เอาวาดสิครับลูก
พี่อยากจะว่าเป็นอะไรอ่ะ
วาดเป็นอะไรดี
ในกอไก่ฮอนคู่ดูดิ
อุ้ย
<laughs> ต้องยกยกขึ้นหน่อยเอียงอย่างนี้อ่า เอาเขียนเลย เว้ย นี่นะครับก็มีห้องมืดนะครับแม่พอใส่สีขาวมาเรืองแสงเลยอะนู่นไปเขียนตรงที่ว่างลูกที่ว่าง อ่ามีที่ว่างให้พี่เสือเขียนแล้วเอาเลย
หนูจะวาดรูปเป็นพี่เสือ
ได้จัดไป
พี่เสือต้องอุ้ย
เฮ้ยปากกามันไม่ติดเออเอาลองเอาใหม่เขย่าเขย่านิดนึง มาเดี๋ยวพ่อเขย่าให้ โอ้โห หมึกหมดครับเมื่อกี้พี่เสือไปเอาสีใหม่มาสีส้มเชียว เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอะลูก นี่มันตัวอะไรครับพี่เสือครับ
อันนี้มันเป็นตัว อันนี้เป็นตัว อันนี้มันเป็นตัวเต่า
ตัวเต่าไหนขาเต่าขาเต่า หนีขาเต่า เต่าไม่กี่ขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะมาสิบขาได้ยังไงล่ะโอ
ในพี่แต่ว่า
้
jellyfish ที่เพิ่งไปเจอ
ไหนไหน jellyfish เมื่อกี้นี้ไหนว่า jellyfish ดิไปเจอมาเหรอ
ว่ายังไงคะ
กลมกลม อะไรอะ
โอ้ jellyfish
โอ้ jellyfish ด้วย
พี่เสือเจอกี่ตัวครับ
มีอะไรนะ
มีปากไหม
<laughs> อะไรเนี่ย
เจลลี่ฟิช
jellyfish เอ้ยไหนมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
ไอ้ยา
อีกหน่อยมันตายไปแล้ว
โอ้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนุกสนานสำหรับพี่เสือนะครับอย่าเอามือไปลูบลูก เออเดี๋ยวมือเปื้อนนี่นะใครใส่เสื้อสีขาวมานะ
มันลงแสงเนี่ย
ใช่ใช่มือมันเรืองแสงพ่อนี่นี่ฝาปิดก็เรืองแสงเห็นไหม
เห็น
เออฝาปิดก็เรืองแสงด้วยนั่นแหละลูกนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็มีเด็กๆมา เขียนเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าสวยงามมากโอเคครับเดี๋ยวพี่เสือไปเล่นยังอะไรต่อเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ แล้วพี่เสือมีตัวอะไรบ้างลองบอกสิ
ไอ้คือสิงโต
สิงโตฮ่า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 คือเจ้าป่า มีอะไรครับ อะไรเนี่ย
แหละ
แร่
มัน
น้อยแหลมไหม
เห็น
แหลม
มันตัวใหญ่
<laughs> มีอะไรอีกลูก เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
เสือ
ไม่ใช่แมวเหรอ
ไม่ใช่แมว
เออไม่ใช่แมวเนาะมันเป็นเสือ เสืออะไรเนี่ย
เสือป่า
<laughs> แล้วนี่ตัวอะไร อันนี้อันนี้เป็น หมาป่าวูฟเหรอลูก โอเคครับอุ้ย อะไรอะ ยีราฟขาอ่อน <laughs> ยีราฟขาอ่อนเหรอ
อันนี้
อันนี้มันตัวชื่ออะไรนะ
แดงชีสลัส
โอ้โหพี่เสือน่าจะรู้จักอยู่แล้วเหรอเนาะมีตั้งสี่ห้าตัวเนาะ
เสือ
อันนี้ก็เสือเหรอ
ชีต้า
ชีต้า เสือชีต้า
อ่างอันนี้ไดโนเสาร์อ่างไดโนเสาร์
ตัวอะไรเนี่ย
อ่าง
ชื่อตัวอะไร
อันนี้ไดโนเสาร์
แองคิโลซอรัส
นี่เป็นพารา
พาราพาราหัวหัก พาราหัวหัก
ที่
เออ เนี่ยพี่เสือก็ยังมาเล่นเนี่ยเนี่ยไดโนเสาร์อีกอ่ะ เราลองไปดูตรงอื่นด้วยก็ได้เนาะไปกันเอาละครับพี่เสือกำลังจะมุดถ้ำแล้วนะครับ เฮ้ยมุดถ้ำไปแล้วไปได้ไหมลูก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไป
ไปทางไหนต่อเล่า ทางนั้นเหรอ
ก็โดดลงเดี๋ยว
ไปทางนู้นต่อเลย นั่นไงพี่เขามาแล้ว
ระวังระวังชนนะระวังชนกัน
ระวังชนกันระวังพี่ พี่ระวังน้องด้วย
ได้
โอเคครับ
จะไปไหนครับ
เอาไปครับ ไปได้ไหมครับน่ะ
ลงไปด้วยครับ
ลงไปด้วยครับให้พี่นำทางไหมพี่เสือ ให้พี่เขานำทางดีกว่าบอกพี่นำทางหน่อยครับ
พี่นำทางหน่อยครับ
ไปครับพี่พลูพาลุยหน่อยนะ เอาไปเลยครับไปเลยครับตามกันลงไปเลยครับ โอ้โห เขาจะลงกันได้ไหมเนี่ย
วิ่งลงไปเลย วิ่งลงไปได้ไหมครับ
ได้จริงปะเนี่ย
ก็ตามไม่ทัน
ตามไม่ทันแล้วอ่ะ
ออกมาได้แล้ว
เฮ้ยจะออกยังไงเนี่ย โอเค พี่เสือไปแล้วครับเอาเดี๋ยวไปหาทางออกก่อนนะ อีกนิดหน่อยว้าวพี่เสือกำลังทำอะไรอยู่ครับ พี่เสือทำอะไรอยู่ โอ้ปูปู มาบเขาให้โอ้โห
นี่เสร็จแล้ว
โอ้ยเกือบเป็นปูแน่
จะเป็นปู
ตอนนี้พี่เสือกำลังจะทำปราสาทใช่ไหมครับ นี่เอามาใส่ใหญ่เลยกดแน่นๆกดแน่นๆโอเคพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาเลย อุ้ย เอาค่อยๆเอาออก ว้า
ไม่ต้องหาเปลือกหอยมา
โอ้โห
เฮ้ยปราสาทมันก็ได้อยู่นะ
ตกแต่ง
สวยจังเลยลูก
อ่า เอาเอาเอาทำไรอะทำไรอะ ทำไรปราสาทโหมันยังไม่สวยเท่าที่ควร <laughs> โอ้โห ทรายเป็นไงครับ
นุ่ม
นุ่มๆใช่ไหม
หมา
มีไม้อีกต่างหากไหนไหนไม้อยู่ตรงไหน
นู่นน่ะ
โอ้ เฮ้ยหมาเขามาทำอะไรอะ
อะไร
หมาเขามาทำอะไรอะ หมาเขามาพักผ่อนใช่ไหม โอ้ แล้วพี่เสือไปทำอะไรต่อเนี่ย
อุ้ยน้ำทะเลมันใกล้จะมา
เอาน้ำทะเลใกล้มาถึงพี่เสือแล้วนะเนี่ย เอาแล้ว อ้าวพี่เสือน้ำจะถล่มเราไหมนะ น้ำจะถล่มเราไหม ทำไมอ่ะ
ไปหาให้
พอเรามีอะไรพอเรามีอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำมาแล้ว <laughs> นี่นี่ประดับประดับประดับ นี่ พี่เสือสร้างกำแพงเมืองหรือเปล่า เอาไว้กันอะไรครับลูก กันกันอะไรนะกันคลื่นเหรอ โห
ทะเลให้มันไม่มา
เออป้องกันน้ำทะเลเวลาเขาเข้าจะเข้ามาใช่ไหม ผนังด้านหน้ารู้สึกจะเริ่มร้าวแล้วนะลูกผนังด้านหน้าเริ่มร้าว
กำลังเริ่มจะ ให้ให้ให้น่ากลัวลง
หรอ
ไปมาหาหม หน่อยแล้ว พี่เจมาหาแม่หน่อย
<laughs> อะไร มันลอยจริงๆนะไม่เหมียว โอ้ย <laughs> พลิก มันพลิกมันพลิก นี่นี่นี่เขาทำแบบนี้ลูก
เดี๋ยวทำอะไรพี่เสือทำอย่างนั้นนะกระโดดกระโดด
อะไรอ่ะ พ่อพ่อพี่แต่ยังเอาเนาะ
นี่ไง
พ่อกลายเป็นสียังเอา สีชมพู เรียกเขาสีแดง
เอากอดไว้ กอดเอาไว้เอากอดเอาไว้ กระโดดขึ้นหนึ่งสองสามบึ๊บนี่มันลอยมันลอยคอยดู นี่ไงเห็นไหมตีขาเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่
เราเอาไว้
ปุ๊บ ไม่ชอบไม่ชอบ อุ้ย
ยัง
มาจากนี้เลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เร็ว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  <laughs> โอ้ย เป็นไงพี่เสือหนำใจยังครับ หนำใจยังครับ สนุกไหมเอา <laughs> ไหนพี่เสือได้ไปอะไรนะได้สไลด์ไหมวันนี้สไลเดอร์ไปแล้วใช่ไหมครับโหแล้วพี่เสือเล่นทะเลปะครับ
เล่น
เอาบ๊ายบายไปก่อนสิ
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่นี่แล้ว
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วพี่เสือได้เล่นน้ำนะครับไป
พ่อเอาเราจะเอา
อย่าลืมติดตามเลยนะช่องอะไร ช่องอะไรไอ้ช่องเสือเข้าป่านะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน ไป เอา